ตัวรู้กับสิ่งถูกรู้ <laughs> ทุกอย่างเป็นสิ่งถูกรู้ถูกไหม มีตัวที่กำลังรู้ถูกไหม พอเราลืมตาอ้าวทุกอย่างเป็นสิ่งถูกรู้หมดเลยถูกไหม ใช่ไหม ใช่ไหม มีธรรมชาติหนึ่งกำลังรู้อยู่ใช่ไหม เหมือนเราส่องไฟฉายอ่ะ อ๋อมันเห็นทุกอย่างได้เพราะมีแสงไฟถูกไหม ก็เราลองไม่ต้องมีแสงดูสิปิดสวิตช์ไม่ต้องมีแสงมีแต่ไฟฉายมีแต่กระบอก ลองส่องดูที่กระบอก เห็นอะไรไหมไม่เห็น ทำไมกระบอกไฟมันถึงไม่เห็นสิ่งใดๆได้ เพราะมันไม่มีไฟฉายไงไม่มีแสงไงถูกไหม เราต้องอาศัยแสงใช่ไหม ก็เปิดสวิตช์ปุ๊บอ๋อแสง แสงเป็นตัวทำให้เห็นทุกอย่างได้ถูกไหม ถูกนะ อ๋อที่เราเห็นทุกอย่างได้เพราะแสง เอาแล้วแสงมาจากไหน ประเด็นคือแสงเนี่ยมาจากไหน มาจากกระบอกถูกไหม เข้าใจไหมจิตก็เป็นอย่างนั้นนะ เอาใหม่นะเราเห็นทุกอย่างได้เพราะมีตัวรู้ถูกไหม ตัวรู้เขาเรียกว่าวิญญาณหรือผู้รู้ มันไม่ใช่เรานะเป็นอาการรู้นะตอนนี้กำลังได้ยินเสียงพระอาจารย์อยู่เนี่ยเห็นอาการที่มันรู้ไหมตอนนี้ มันรู้เองถูกไหมมันได้ยินเสียงเองถูกไหม เราต้องสอนให้ได้ยินไหม ได้ยินเดี๋ยวนี้ฝึกวิชาได้ยินเดี๋ยวนี้ ต้องฝึกไหมต้องปฏิบัติไหมไม่ต้องฝึก มันมีอยู่คู่กับจิตเมื่อมีจิตมันจะมีอาการรับรู้ อาการรู้นี้ไม่ใช่เรานะเป็นอาการนะ เมื่อมีอาการรู้ย่อมมีสิ่งถูกรู้ข้างนอกคือรูปทั้งหลายเนี่ยคือสิ่งถูกรู้หมดเลย ลองมองดูสิมันไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรเลย แม้แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระอาจารย์ด้วย ลองมองดูสิถูกไหม เป็นเพียงรูปเป็นเพียงอะไรก็ได้ที่มันเหมือนกันหมดเลยนะ ถ้าเราเห็นทุกอย่างเป็นอันเดียวกันเนี่ย นั่นแหละดีมากเยี่ยม มันเป็นสิ่งถูกรู้หมดเลย มันไม่ต้องไปรู้มากมันรู้หนึ่งเดียวมันรู้ทั้งหมด เข้าใจไหม รู้หนึ่งเดียวคือรู้ทั้งหมด รู้ว่าทั้งหมดคือสิ่งถูกรู้ จบเลย จบไหมมันต้องแบ่งแยกไหมมีชายมีหญิงมีคนมีสัตว์มีต้นตะแบกตะแกตะโอ้ชื่ออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ต้องแบ่งแยกไหม มันไม่แบ่งแยกดีไหมถ้าเราไม่แบ่งแยกกันดีไหม แล้วแบ่งแยกทำไม ทั้งหมดเป็นเพียงรูป เสมอกันไหม มันไม่มีหรอกรวยจนดีชั่วถูกผิดจริงปลอมสูงต่ำดำขาวดีประเทศนั้นประเทศนี้มันไม่มีอะไรหรอกมีแต่เราแบ่งแยกกันเราเองใช่ไหม ทั้งหมดเป็นเพียงรูป สิ่งถูกรู้ มีธรรมชาติรู้กำลังรู้ เมื่อเข้าใจได้แบบนี้มันจึงไม่แบ่งแยก นั่นแหละมันจึงพ้นจากการแบ่งแยก เห็นไหมทำไมพุทธะผู้หรือแม้แต่ผู้ที่ท่านแยกแล้วท่านไม่แบ่งแยก แต่เราแบ่งแยกกันจัง ชื่อนี้บ้างละ นามสกุลนี้บ้างละ เป็นหญิงบ้างละ เป็นชายบ้างละ เป็นคนเป็นสัตว์เป็นดีสูงเป็นต่ำ อะไร <laughs> ไปดูปลวกสิ ปลวกมันแบ่งแยกไหม ปลวกรวย เคยเห็นปลวกรวยไหมกับปลวกจน ฮะ มีแต่มนุษย์เราแบ่งอยู่เนี่ย ใช่ไหม เจ้ากินเต้าหู้เจ้าจนข่อยบ่ครบหรอก ข่อยกินพิซซ่า <laughs> กินโลดข่อยบ่กินน้ำหรอก ข่อยกินเต้าหู้แซ่บกว่า